ข่าวดีแชร์ได้ ทรงอย่างแบดแต่ไม่แซดแน่นอนกับจิตอาสาตัดผมให้ฟรี คลิปข่าวดีแชร์ได้วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆที่อยากบอกว่าของฟรีก็มีอยู่ในโลก เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย งานนี้ทำด้วยหัวใจล้วนๆสำหรับครูมดที่เปิดโรงเรียนสอนตัดผมชื่อว่า BSA Academy ซึ่งสถาบันสอนเกี่ยวกับอาชีพ นวดและสปา รวมบริการความงามอื่นๆ และก็ยังมีกิจกรรมออกหน่วยจิตอาสาตัดผมฟรีด้วยนะ และนี่ก็คือครูมดผู้มีจิตอาสาริเริ่มโครงการตัดผมฟรี หลากหลายสไตล์ ทั้งผู้ชายผู้หญิง จะแบบซอยสั้น รองทรง ทรงนักเรียน วัยทำงาน ทรงแฟชั่น ทรงวินเทจ ทุกแบบทรงผมเลยล่ะค่ะ ครูมดบอกว่าหากบริษัทห้างร้านโรงเรียนหรือว่าหน่วยงาน สนใจอยากให้ทาง BSA Academy บริการตัดผมฟรี ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ BSA Academy ซอยรามคำแหง 26/2 ใกล้กับโอสถสภา เปิดสอน 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาหยุดทุกวันศุกร์ และก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ครูมดเบอร์โทร 080-445-6090 และใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อยากนำเสนอเรื่องราวดีๆ สามารถส่งคลิปเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ทุกคลิปที่ได้ออกอากาศลุ้นรับของรางวัลจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์